สวัสดีครับ วันนี้เรามี Update นะครับเกี่ยวกับการสอบ IGCSE นะครับในรอบ October November 2020 แล้วก็รอบ January 2021 นะครับของทั้งบอร์ด Edexcel แล้วก็ CIE นะครับเชื่อว่าหลายๆคนคงเล็งไว้แล้วว่าถ้าจะสอบอาจจะมีการสอบ IGCSE ในรอบ October November นี้กับ January 2021 คือปีหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นการสอบแก้ตัว retake มาจากรอบ May June ที่ผ่านมาซึ่งเกรดมาจากเรื่องของ evidence นะครับแล้วก็รวมไปถึงการสอบล่วงหน้านะครับเพื่อที่จะทำ early exam นั่นเอง คราวนี้เราดูสถานการณ์ปกติก่อนนะครับ ปกติเนี่ยการสอบ IGCSE เนี่ยมันจะเกิดขึ้นช่วงปลาย Year 11 นะครับ ซึ่งเราจะแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้นะครับเนี่ยวางแผนมาดีๆเนี่ยสอบล่วงหน้ากันเถอะ สอบล่วงหน้าเนี่ยสอบล่วงหน้า 1 ปีก็ได้ Year 10 เทอม3นะครับ ได้ทั้งบอร์ด Edexcel และ CIE เลยนะครับสอบ Year 11 เทอม1 รอบ October November ก็ได้ครับ เป็นของบอร์ด CIE นะครับ แล้วก็ Year 11 เทอม2เนี่ยนะครับเป็นรอบ January นะครับของบอร์ด Edexcel ที่ให้สอบล่วงหน้าเนี่ยเพราะว่าเราจะได้เก็บ A star มาไว้ในมือก่อน เก็บเกรด 8 เกรด 9 มาไว้ในมือก่อน แล้วมันเป็นการลด workload ของรอบสุดท้ายตรงนี้ที่ต้องสอบหลายตัวนะครับ แล้วก็อีกข้อดีหนึ่งก็คือ พอเราได้เกรด A star หรือ 8 หรือ 9 มาไว้ในมือล่วงหน้าแล้วเนี่ย เราสามารถเอาโปรไฟล์ตรงนี้ครับยื่นสมัครขอชิง scholarship นะครับชิงทุน โรงเรียนดีๆ ในต่างประเทศ โรงเรียนดีๆ ในอังกฤษเพื่อไปเรียนต่อ Year 12 ได้นะครับ มันมี benefit ที่ดีมากนะครับในการสอบ IGCSE ล่วงหน้า ซึ่งอันนั้นคือเรื่องในสถานการณ์ปกตินะครับ คราวนี้ปีนี้เนี่ยการสอบรอบ October November 2020 แล้วก็ January 2021 เนี่ยมันมีรายละเอียดที่เปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยนะครับ เนื่องมาจากผลกระทบของโควิด -19 ที่ผ่านมานะครับ คราวนี้เปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับ ในรอบ October November 2020 นะครับ ปกติแล้วเนี่ยการสอบ Edexcel IGCSE จะไม่มีนะครับ แต่ปีนี้เขาจะจัดขึ้นให้เพื่อเป็นการชดเชยนะครับ การสอบรอบ May June 2020 ที่มันไม่เกิดขึ้นที่เกรดมันมาจาก evidence หรืออะไรอย่างอื่นไปนะครับ เพราะฉะนั้นทุกวิชาที่จะจัดตอน May June 2020 ที่ผ่านมาเนี่ยจะมาจัดใน October November 2020 ครบหมดเลยสำหรับ IGCSE นะครับ เพราะฉะนั้นใครต้องการที่จะสอบแก้ตัวนะครับ เพราะมั่นใจว่าคะแนนจาก evidence น่าจะไม่ดีแน่ๆ หรือนะครับใครที่คิดว่าคะแนนจาก evidence อาจจะมีเครดิตไม่ดีเท่าไหร่อยากจะลองสอบจริงๆมากกว่าเนี่ยก็เล็งที่จะมาสอบ October November นี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าการทำแบบนี้ทำได้แค่ปีนี้เท่านั้นนะครับ เพราะว่าปกติ Edexcel จะไม่จัดสอบ IGCSE ในรอบ October November นะครับสำหรับ CIE เนี่ยการสอบ October November IGCSE เป็นเรื่องปกติของเขาอยู่แล้วนะครับ แต่ปีนี้เนี่ยพิเศษขึ้นมาคือบางวิชาที่เปิดเฉพาะรอบ May June เนี่ยก็คือวิชาภาษาบางตัวอย่างเช่นแมนดารินเนี่ยเขาจะใส่เข้ามาที่รอบ October November ให้เพื่อให้เราสามารถสอบได้นะครับ อันนี้คือ October November นะครับ คราวนี้สำหรับ January 2021 เนี่ย อันนี้ต้องระวังนิดนึงสำหรับคนที่วางแผนสอบล่วงหน้าสำหรับรอบนี้ไว้นะครับสำหรับ Edexcel เนี่ยรอบ January 2021 นะครับ ปีหน้าเนี่ยต้นปีหน้านะครับ จะมีการจัดสอบ IGCSE แค่ 4 วิชาเท่านั้น ย้ำนะครับ แค่ 4 วิชาเท่านั้น Math Physics Chemistry แล้วก็ Biology วิชาอื่นที่เคยเปิดสอบในรอบ January อย่างเช่น Further Pure Math หรือ Economics เนี่ย 2021 January จะไม่มีสอบนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เล็งไว้ว่าต้องสอบ Further Pure Math หรือ Economics หรือวิชาอื่นๆในรอบ January 2021 ของบอร์ด Edexcel ต้องพิจารณาการเปลี่ยนแผนนะครับ เช่นอาจจะต้องเอามาสอบ October November 2020 แทน ก็คือต้องรีบเรียนรีบติวให้จบเร็วขึ้น เพื่อที่จะเอามาสอบได้เร็วขึ้นนะครับ คราวนี้ในปีต่อๆไป January เนี่ย Edexcel จะยังเปิดแค่ 4 วิชาไหม หรือจะเอาวิชาเดิมๆที่เคยมีเนี่ยกลับมาเนี่ย อันนี้เรายังไม่รู้เป็นเรื่องของอนาคตนะครับ เดี๋ยวต้องว่ากันอีกที ส่วน CIE ตอนนี้ยังไม่มีการประกาศออกมานะครับ ว่าจะจัดรอบพิเศษที่ January ให้ด้วยนะ ก็คิดว่าน่าจะไม่มี เพราะว่าปกติเขามีที่ October November อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยสำหรับรอบ October November 2020 แล้วก็ January 2021 นะครับ ใครวางแผนสอบล่วงหน้าอะไรกับทีม consult หรือต่างๆไว้เนี่ย เราจะต้อง revise แผนกันนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็สำหรับการเปิดรับสมัครสอบนะครับสำหรับ Edexcel ที่ศูนย์ครูตู่รอบ October November 2020 เนี่ย เรากำลังจะเปิดรับสมัครสอบในเร็วๆนี้นะครับ เตรียมตัว รับฟังนะครับข่าวสารแล้วก็ประกาศอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ใครมีอะไรยังไงเพิ่มเติมสอบถามเข้ามาได้นะครับ เข้ามาคุยกับทีม consult เพื่อที่จะวางแผนรับมือกับรายละเอียดที่เปลี่ยนแปลงไปในตรงนี้นะครับ แล้วถ้ามีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ